โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปแรกสามคู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งลาลิกาสเปนครับมายอร์ก้าอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียมายอร์ก้าสี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อัลเมเรียมาเละศูนย์ต่อสามนะครับสภาพทีมไม่มีมัติยานาตาสิทธิ์ที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็ดานิเอลโรดริเกสคุมตรงกลางแนวรุกนำโดยอีคังอินอาเมดเอนเดียเย่นะครับกองหน้าเป็นเวดัตมูริกี้ครับเจอกับบาเลนเซียสี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับยูซุฟมูซากับเอเดกอเน่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักอังเดรอาเมราแนวรุกจัสตินไคลเวิร์ดเดียโกโลเปสกองหน้าก็เป็นเอดิสันคาวานี่ตัวเก่าครับเกมแรกเจอกันมายอร์ก้าบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองบาเลนเซียบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำครับเหตุผลเพราะว่าบาเลนเซียยังต้องการแต้มในการหนีตกชั้นนะครับห่างโซนตกชั้นห้าแต้มแต่ว่ามายอร์ก้าจะว่าไปก็สถานการณ์ลอยตัวในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับผมว่ายากกับการที่บาเลนเซียจะบุกชนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์มายอร์ก้าเจ้าถิ่นจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้นะครับ ขยับไปที่เวลาตีสองครึ่งไปดูโอซาซูน่าจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาโอซาซูน่าสี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แอตมาดริดมาเละศูนย์ต่อสามนะครับดาโก้บราเซนักเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักเป็นรูเบนกาเซียไอมาโอรอสอันเต้บูดิเมียครับเจอกับบินเบาห้าสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเซลตามา สองหนึ่ง นะครับอันเดเอเรล่ากับดานิกาเซียเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็มีอีเกโมนิอินอเลสเบเรนเกครับรวมไปถึงสองพี่น้องนิโก้กับอิยากิวิลเลียมส์พร้อมลงล่าตาข่ายเจอกันในเกมลีกนัดแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านบินเบานะครับแล้วก็ในฟุตบอลโกปาเดเรครับเป็นโอซาซูน่าที่เขี่ยบินเบาตกรอบนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองว่าบินเบาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยจะว่าไปลุ้นยุโรปทั้งคู่นะครับบินเบาเนี่ยน่าจะลุ้นไปถึงยูโรป้าในขณะที่โอซาซูน่าเนี่ยพยายามลุ้นถึงอันดับเจ็ดเพื่อไปคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมดูแล้ว ก็ไม่ง่ายสำหรับบินเบากับการบุกชนะโอซาซูน่าที่เล่นในบ้านได้ดีครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์โอซาซูน่าเจ้าถิ่นนะครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยในบ้านตัวเองครับ ปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครึ่งไปดูฟุตบอลอิตาลีเพลย์ออฟหนีตกชั้นนะครับ โคเซนซ่าอันดับสิบเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับเบรชชาอันดับสิบหกก็โคเซนซ่าเนี่ยไม่ชนะมาเจ็ดเกมติดนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับกายารีมา ศูนย์หนึ่ง ครับมีอัลโดฟอเรนซี่อเลสซานโดคอตติโนวิสกองหน้าเป็นมัสซิโมซิลลี่นะครับเจอกับเบรชชา ก็ไม่ชนะมาสามนัดติดครับเกมล่าสุดบุกเสมอปาเลโมมา สองสอง นะครับมีอาเดรียนมิดฟิลด์บราซิลนะครับกองหน้าฟอริยองไอจับคู่กับปาโบโรดิเกสครับเจอกันในฤดูกาลปกติปรากฏเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านโคเซนซ่าบ้านเบรชชาเบรชชาชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองว่าเสมอในเสมอกันครับย้ำว่าเป็นเพลย์ออฟหนีตกชั้นเล่นแบบเย่าเยือนนะครับดังนั้นการเล่นในบ้านมีความสำคัญมากครับผมว่าเกมแบบนี้โคเซนซ่าเล่นในบ้านสู้สุดใจแน่ครับปิดประตูแพ้ในเกมแรกครับผมว่าน่าจะกุมความได้เปรียบก่อนไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์โคเซนซ่านะครับสรุปคลิปแรกสามทีมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยมายอร์ก้าโอซาซูน่าและโคเซนซ่านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย